สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Ranger นะครับรุ่น XLS สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยเอ่อ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวไปพาชมครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากตัวด้านบนฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับจะติดสกู๊ปนะครับ ทำสีดำเงานะครับตัดสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีโลโก้นะครับเป็นรูปม้านะครับสีแดงแบบนี้เลยนะครับตัวโลโก้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นรูปแรดหรือว่าเป็นโลโก้ม้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของกระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงเดี่ยวแรปเตอร์นะครับอักษรก็คำว่า Ford เนี่ยจะเป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นนิยมมากๆเลยสำหรับตัว Ranger เรานะครับตัว XLS นะครับจะมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของไฟตัดหมอกเนี่ยจะมีกรอบโครเมียมนะครับให้นะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Reflector นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเองนะครับจะมีไฟวิ่งวันตัวสีสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็บอยติดในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือส่วนของด้านหน้าทั้งหมดครับตัวรถเองนะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวรถเองนะครับก็จะมีถุงลมนิรภัยให้ถึงหกตำแหน่งเลยทีเดียว ตัวคิ้วล้อนะครับจะมีขนาดหกนิ้วนะครับสีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ทำการเปลี่ยนใหม่นะล้อแม็กเนี่ยจะมีขนาด ขนาดล้อแม็กเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า ไอ ยี่สิบ นะครับแม็กก็จะเป็นแม็กลายแวมไพร์นะครับสีดำตัดขอบสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็มีออฟเซ็ตลบสิบแปดนะครับตัวนี้ก็ใส่ยางกับยาง เอ ที นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเราทำการ ยกสองนิ้วนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นของออปชั่นสีแดงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับป้องกันการ เสียหายนะครับจากช่วงล่างของเรานะครับ อ่าตอนนี้ให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านข้างเองนะครับบอยก็ใส่ในส่วนของ ราวหลังคานะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าติดเพื่อความเท่นะใช้งานจริงไม่ได้นะครับไปพาดของอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับแล้วก็กันสาดนะครับมีให้สี่ชิ้นนะครับติดฟิล์มเซรามิกความเข้มลูกค้าเลือกได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของเบ้ากำลังมือเปิดนะครับตัวนี้สีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์กราฟิกลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกอะไรได้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของ บันไดนะครับบันไดข้างมาให้แล้วนะครับ อันนี้คือมุมกว้างนะครับแล้วก็ตรงฝาถังน้ำมันก็จะมีการติดตั้ง ฝาปิด ตัวครอบนะครับ ฝาเปิดปิดถังน้ำมันให้นะครับตัวไฟท้ายนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแบบตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็จะมีตัวครอบไฟตัดเอ่อครอบไฟท้ายให้นะครับเป็นสีดำนะครับ ตัวด้านท้ายเองนะครับก็จะมีแผ่นปิดฝากระโปรงท้ายนะครับมีอักษรคำว่า Ford สีดำตัดขอบแดงนะครับเพื่อให้แมทกับข้างหน้านะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับจะฝังอยู่ตรงโลโก้ด้านหลังให้นะครับตัว XLS นะครับแล้วก็ตัวของอะคริลิกนะครับสีดำนะครับแปะตรงช่อง นะครับให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ อ่านี่คือชุดแต่ง ของรุ่น XLS นะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ย สนใจนะครับ อยาก ที่จะ ติดต่อซื้อรถนะครับ ก็สามารถที่โทรหาบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด อ่ะเดี๋ยวบอยพาชมด้านในนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับตัวนี้อ่าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีกุญแจรีโมทให้นะครับอ่าแล้วก็ตัว อ่ามีตัวของมัลติมีเดีย นะครับ มาให้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass นะครับ ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับในการดูรถดูตำแหน่งของรถได้ แล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดรถ สั่งสตาร์ทรถได้จากระยะไกลทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ที่บอกนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้ แล้วก็สามารถเล่นแบบ โหมดธรรมดาได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็โหมดการขับขี่ให้ถึงสี่โหมดทีเดียวนะครับ นี่คือภายในนะครับแบบนี้เลย อย่างที่บอยบอกนะครับ ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับกำลังมองหารถยนต์สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด หรือ add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลย วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ